การออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์ออกกำลังกายและกายภาพบำบัดในท่าลุกนั่งเพื่อผู้สูงอายุสำหรับใช้งานในบ้าน จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กลุ่มเป้าหมายหลักของอุปกรณ์นี้คือผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงในการหกล้ม การเกิดโรคหลอดเลือดสมอง และภาวะมวลกล้ามเนื้อพร่อง ซึ่งปัญหาเหล่านี้สามารถป้องกันและรักษาได้ด้วยการออกกำลังกาย เนื่องจากผู้สูงอายุมีข้อจำกัดในการออกกำลังกาย ท่าลุกนั่งจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ อุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายในท่าลุกนั่งที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น เก้าอี้ทั่วไป Neurogym Sit to Stand หรือ Sit to Stand Trainer ล้วนมีข้อจำกัดต่างๆ ดังที่เห็นในตาราง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอุปกรณ์ของเราก็คือ A Home Use Sit to Stand แนวคิดของเราเพื่อแก้ไขปัญหาข้างต้นก็คือ มีขนาดกระทัดรัด มีความปลอดภัย สามารถใช้ในบ้านได้ ราคาเข้าถึงได้ ใช้งานร่วมกับเก้าอี้ทั่วไปได้ และมีระบบ Lifting Assistive Force ที่สามารถปรับระดับแรงพยุงได้ สำหรับประโยชน์ของ A Home Use Sit to Stand คือช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการออกกำลังกายในบ้าน มีความปลอดภัยในการออกกำลังกาย และเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อและความคล่องตัวในชีวิตประจำวันให้แก่ผู้สูงอายุ วิธีการใช้งาน A Home Use Sit to Stand เปิดบานพับออกมาเพื่อป้องกันการไถลของเก้าอี้ และสวมเก้าอี้เข้าไป ลำดับถัดไปเป็นการปรับแรงพยุงตามน้ำหนักของผู้ใช้งาน ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด หก ระดับ โดย หก ระดับนี้สามารถปรับได้ดังภาพในวิดีโอ ใส่ที่ล็อกเข่าเพื่อป้องกันการหกล้มของผู้ใช้งาน ตัวอย่างการใช้งานอุปกรณ์ A Home Use Sit to Stand จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ของเราสามารถช่วยให้ผู้ใช้งานออกกำลังกายได้สะดวกขึ้น อุปกรณ์ของเราสามารถแสดงผลจำนวนครั้งการลุกนั่งและบาลานซ์ในการยืนแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอดิสเพลย์ และเมื่อใช้งานอุปกรณ์เสร็จแล้ว สามารถส่งข้อมูลเวลา และจำนวนครั้งในการลุกนั่ง ผ่าน ไลน์ Notify เพื่อแจ้งข้อมูลสำหรับผู้ดูแลได้ และนี่คือการทดลองใช้งานในผู้ป่วยจริง
ไม่ค่อยไหว
สุดท้ายนี้หวังว่าอุปกรณ์ของเราจะสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ขอบคุณค่ะ